เปื่อยแห้งบ้าเสีย พี่น้อง เดี๋ยวอันกินโซ่เพิ่นเอาผู้ละขาเฮาผู้ละขา เฮากินแบบ เปลี่ยนกันป้อนนะเขาว่า
บ่
ป้อนกันเปลี่ยน
มา
เปลี่ยนกัน เปลี่ยนกันตัว
มื้อนี้บรรยากาศอยู่สวนมัน
แซ่บแฮง แซ่บแฮงพี่น้อง เอาเจ้า เอา
เอา ได้ ได้ ได้
มาเปลี่ยนกันเฮา
โอ้
เฮาเฮ็ดจั่งใดล่ะ
มันอีเดี๋ยวนะ
เอาเจ้า
ต้องเคี่ยวมันอยู่
เนี่ยเบิ่งได้ เฮาก็สิกิน
โอ้ย บ่ถึง บ่ถึง เว้ย เจ้าสิมาเตะปากเขาได้นี่เนาะนี่ ตีหนู
<laughs>
มันแห้ง
สุดพี่น้อง
แต่มันยังตรงจีบเนี่ย
ป้า พี่น้อง ขามันขาหนู ขาไก่ พี่น้อง พี่น้อง มึงเอา
ลิปสติก
โอ้ย ลิปสติกเจ้า